สวัสดีมากครับ รีวิวฟีเจอร์นักเตะทีมชาติ Club National Selection คลิปนี้อาเขต Run Games ร่วมกับ KID MAI OGG Channel แม่ยังกับพันธมิตรหมวกฟาง <laughs> จัดอัปเดตค่าพลังนักเตะมาให้ทุกคนได้ตาลุกวาวก่อนใครเลยนะครับ ในคลิปนี้เรามาดูค่าพลังของทีมชาติอิตาลีกันว่าไผเป็นไผ จะดีพอให้เราเสี่ยงลงทุนไหมว่าไปนั่นนะครับ <laughs> มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยละกันนะครับ กับมาโกแวรัติการ์ดใบนี้มีอายุที่ 27 ปีนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางครับ status เริ่มต้นอยู่ที่ 92 นะฮะ อัปเดตตันที่ 97 เลยทีเดียวนะครับ training level ที่ 23 นะฮะ เรามาดูตำแหน่งการยืนกันก่อนนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแดนกลางกับทางฝั่งขวานี่เล่นได้หมดเลยนะครับ เป็นกลางรับก็ได้นะครับ ตันที่ 95 นะครับกองกลางตัวรุกก็จะอยู่ที่ 89 นะครับ แล้วก็ทางริมเส้นฝั่งขวาจะอยู่ที่ 88 นะครับ finishing ไม่ดีครับ 65 เท่านั้นเองนะครับ เกมรุกก็จะอยู่ที่ 71 นะครับ kicking power 88 นะฮะ สามารถเล่นเท้าที่ไม่ถนัดได้ด้วยนะครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่การจ่ายบอลด้วยนะครับ ลูกสั้นลูกไกลลูกยาวนะฮะ 99 กับ 97 เรียงกันมาเลยนะครับ ball control ครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 97 นะฮะ และการเลี้ยงบอลอยู่ที่ 98 ครับ ครองบอลเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับ แย่งบอลยากมากครับสำหรับตัวนี้นะฮะ อยู่ที่ 99 เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็balance ร่างกายดีครับ 95 นะครับ speed ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ 82 เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า speed ต้นก็ยังพอได้อยู่นะครับที่ 89 นะฮะ ร่างกายแข็งแกร่งอยู่ที่ 79 นะครับ stamina ความอดความทนนะฮะ อยู่ที่ 90 นะฮะ ลูกโหม่งนี่ไม่ดีเลยนะครับ heading อยู่ที่แค่ 56 เท่านั้นเอง กระโดด 68 นะครับ เกมรับพอช่วยได้นะครับ อยู่ที่ 85 แล้วก็แย่งบอลได้ดีครับ 91 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับแวรติครับ ตัวนี้ความโหดอยู่ที่การเลี้ยงบอลครองบอลนะครับ รวมไปถึงการจ่ายบอลด้วยนะครับ มาต่อกันที่นิโคโล บาเรล่า มิดฟิลด์ตรงกลางเหมือนกันนะครับ status เริ่มต้นที่ 90 แล้วก็ไปตันที่ 96 นะครับ level training ที่ 36 การ์ดใบนี้อายุ 22 ปีนะครับ ตำแหน่งตรงกลางนี่ของเขาหมดเลยนะครับ ซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนี่ status อยู่ที่ 94 อยู่เลยนะครับ เป็นตัวรุกที่ 90 นะครับ ซ้ายขวาเท่ากัน 88 นะฮะ เด่นเกมรุกครับ ค่าพลังอยู่ที่ 86 นะครับ แต่ว่า finishing ไม่ดีนะครับ 80 นะครับ kicking power ไม่ค่อยแรงนะครับ 84 เท่านั้นเองนะครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่การจ่ายเช่นเดียวกันนะฮะ จ่ายสั้นจ่ายยาว low pass lob pass นะครับ อยู่ที่ 94 แล้วก็ 93 ตามลำดับนะครับ ปั่นไซส์พอได้นะครับ 85 นะฮะ ball control ครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 93 นะครับ dribbling 91 การเลี้ยงนะครับ แล้วก็การครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 88 นะฮะ balance ร่างกายดีมากนะครับ 95 นะครับ speed 89 ครับ พอได้นะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าเร็วนะครับ speed ต้น 91 นะฮะ เหนื่อยยากมากตัวนี้นะครับ stamina ความอึดความทนนี่อยู่ที่ 98 กันเลยทีเดียวนะครับ มาดูค่าพลัง defense กันนะครับ ลูกโหม่งไม่ค่อยดีนะฮะ 75 เท่านั้นเองนะครับ กระโดด 78 นะครับ defensive เกมรับนะครับอยู่ที่ 85 นะครับ แล้วก็แย่งบอลได้ 90 นะครับ ความกระตือรือร้นต่อเกมนี่ 98 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็ค่าพลังไม่ค่อยสวิงเท่าไหร่นะครับ มาถึงทางฝั่งของผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับจันลุจิ ดอนนารุมา Status เริ่มต้นที่ 90 นะครับ แล้วก็ไปตันที่ 96 Level Training อยู่ที่ 45 นะครับ การ์ดใบนี้อายุ 20 ขวบเท่านั้นเองนะครับแม่ขบเพาะ <laughs> ค่าพลังที่น่าสนใจก็จะมี Kicking Power นะครับ 93 เลยนะฮะ เตะแรงมากนะครับ ไม่เจ็บเลยนะฮะ แล้วก็จัมป์นี่อยู่ที่ 94 นะครับ การกระโดดนะครับ ค่าพลังเด่นๆของเขาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มาดูตรง goalkeeping ครับ โอ้โห พระเจ้าพระคุณรุนช่อง <laughs> อะไรมันจะเต็มซะขนาดนั้นนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็นถนนของหมู่บ้านนี่ไม่มีทางไปต่อแล้วนะฮะ ตันทุกอย่าง <laughs> 99 เลยนะโดนารุม่าพระคุณเอ้ยโอ้โห มันจะโหดไปไหนนะฮะ มาดูมิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับลอเรนโซ อินซิเย่ status เริ่มต้นที่ 91 นะครับ แล้วก็ตันที่ 96 นะครับ level training อยู่ที่ 21 นะครับ การ์ดใบนี้อายุ 28 ปีนะครับ และดูตำแหน่งที่สามารถเล่นได้ครับ โอ้โห แดนหน้าแดนกลางนี่ของเขาเลยนะครับ หน้าต่ำก็ได้นะครับ ยัง 94 อยู่เลยนะครับ โอ้โห ทางฝั่งขวาก็สามารถโยกไปเล่นได้ด้วยนะครับ ค่าพลังจะอยู่ที่ 90 นะฮะ รวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรุก 94 เช่นเดียวกันนะครับ ซ้ายขวานี่ได้หมดนะครับ มาดูค่าพลังในเกมครับ การเติมเกมรุกอยู่ที่ 91 เลยนะครับ Finishing 86 ก็พอได้นะครับ Kicking Power ไม่ค่อยแรงครับ 83 เท่านั้นเองนะฮะ การจ่ายดีทุกอย่างเลยนะครับ 91 92 นะครับ จ่ายสั้นจ่ายยาวรวมไปถึงการเตะลูกนิ่งนะฮะ 90 แล้วก็ลูกปั่นโค้งลูก curve นะครับ 89 นะครับ จุดเด่นอยู่ที่การเลี้ยงบอลครับ ball control การควบคุมบอลนะฮะ 96 กันเลยทีเดียว เท่ากันกับการเลี้ยงนะครับ แล้วก็การครองบอลเหนียวแน่นนี่อยู่ที่ 94 นะครับ balance ร่างกายอยู่ที่ 91 นะครับ ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีความเร็วด้วยนะครับ speed 93 นะครับ speed ต้น 94 นะครับ แต่ว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ แค่ 63 เท่านั้นเองอาจจะเบียดล้มง่ายหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ไม่ค่อยเหนื่อยครับ stamina อยู่ที่ 93 นะครับ ลูกโหม่งลูกกระโดดอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ heading แค่ 60 เองนะครับ jump แค่ 68 เองนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็ค่าพลังเหมาะสำหรับแนวรุกจรวดทางเรียบอะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับอินซิเย่นะฮะ มาดูทางฝั่งมิดฟิลด์ตัวรับกันบ้างนะครับ จอร์จินโยสำหรับตัวนี้นะครับ status เริ่มต้นที่ 92 นะฮะ แล้วก็ไปตันที่ 96 กันเลยทีเดียวนะครับ level training อยู่ที่ 20 นะครับ การ์ดใบนี้อายุ 28 ปีนะฮะ เท่ากับอินซิเย่เลยนะครับ การยืนตำแหน่งครับ กลางต่ำนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางแล้วก็กลางรุกนี่ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าถนัดกลางรับมากกว่านะครับ Kicking Power 86 นะครับ สามารถเล่นได้ทั้งซ้ายและขวาอาจจะไม่ค่อยถนัดมาก แต่ก็สามารถเล่นได้นะครับ การจ่ายบอลเป็นจุดเด่นของเขานะครับ 97 กับ 95 เลยทีเดียวนะฮะ จ่ายบอลสั้นบอลยาวนะครับ แล้วก็ยังสามารถเตะลูกนิ่งได้ด้วย แต่ก็ไม่ค่อยดีมากนะครับ 85 เท่านั้นเองนะครับ ball control อยู่ที่ 93 ครับ ควบคุมบอลได้ดีนะครับ การเลี้ยง 88 นะครับ แล้วก็การครองบอลเหนียวแน่นนี่ 97 กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าแย่งบอลยากมากๆนะฮะ balance ร่างกายอยู่ที่ 87 นะครับ speed ไม่มีนะฮะ 75 เท่านั้นเองนะครับ speed ต้นอยู่ที่ 71 ออกตัวช้าอีกต่างหากพ่อคุณเอ้ย <laughs> Stamina ครับความอึดของร่างกายอยู่ที่ 93 นะฮะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับลูกโหม่งไม่ได้เลยนะครับ heading อยู่ที่ 69 นะครับจัมป์อยู่ที่ 74 นะครับแต่ว่าเกมรับของเขาพอช่วยได้นะครับค่าพลัง defense อยู่ที่ 87 นะครับแล้วก็สามารถแย่งบอลได้ 90 กันเลยทีเดียวนะครับมาต่อกันที่ชิโร่ อิมโมบิเล่ครับกองหน้า status เริ่มต้นที่ 92 นะฮะแล้วก็ไปตันที่ 96 นะครับการ์ดใบนี้มีอายุ 29 ปีนะฮะแล้วมาดูการยืนตำแหน่งของเขานะครับสามารถเล่นได้ทั้งหน้าต่ำหน้าเป้านะครับแล้วก็ทางฝั่งซ้ายก็สามารถเล่นได้ด้วยนะครับค่าพลัง attacking ครับเกมรุกอยู่ที่ 98 เลยนะฮะและนี่ครับจุดเด่นของเขาคือการยิงคมมากๆนะครับ 98 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แรงด้วยนะฮะ kicking power อยู่ที่ 92 นะครับสามารถเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาอาจจะไม่ค่อยถนัดมากนะครับการจ่ายยังไม่ค่อยดีนะฮะ 82 กับ 76 นะครับลูกฟรีคิกไม่ดีนะครับ ball control ครับควบคุมบอลอยู่ที่ 85 นะครับเลี้ยงไม่ค่อยได้นะครับ 87 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็โดนแย่งบอลง่ายนิดนึงนะฮะ 79 นะครับแต่ว่า balance ร่างกายดีอยู่ที่ 91 นะครับความเร็วมีครับ speed อยู่ที่ 91 นะครับ speed ต้นออกตัวช้านิดนึงนะฮะแค่ 86 นะครับแต่ว่าร่างกายแข็งแกร่งอยู่ที่ 85 ก็พอใช้ได้นะครับไม่ค่อยเหนื่อยแล้วครับ stamina อยู่ที่ 91 นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือลูกโหม่งนะครับ 92 กันเลยทีเดียวนะครับ heading นะครับ jumping 87 นะครับสำหรับศูนย์หน้าตัวนี้นะฮะจากศูนย์หน้ามาเซนเตอร์แบ็คครับเรามาดูเลโอนาร์โด โบนุชีนะครับ status เริ่มต้นที่ 91 แล้วก็ไปตันที่ 95 นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะอายุ 32 ปีนะครับก็เล่นได้ตำแหน่งเดียวเลยนะครับเซนเตอร์แบ็คนะฮะ Kicking Power 85 นะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับการจ่ายบอลอยู่ที่ 87 แล้วก็ 92 นะครับ ball control 81 นะครับ dribbling 81 นะฮะการเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีนะครับ balance ก็ไม่ค่อยได้เลยนะครับ 76 เท่านั้นเองนะครับ speed สำหรับกองหลังนี่ถือว่าพอใช้ได้นะครับ 82 นะฮะแต่ว่าออกตัวช้านิดนึงอยู่ที่ 74 นะครับร่างกายแข็งแกร่งครับอยู่ที่ 91 นะครับ stamina อยู่ที่ 89 นะครับจุดเด่นของเขาอยู่ที่เกมรับครับ heading 92 เลยนะฮะจัมป์ 92 ลูกกลางอากาศนี่ป้องกันค่อนข้างดีนะครับ Defensive ครับเกมรับนะฮะ 95 เลยทีเดียวแล้วก็สามารถเบียดแย่งบอลได้ 97 ถือว่าสูงมากๆนะครับแล้วก็มีความกระตือรือร้นต่อเกมนี้ 93 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับโบนัชชีนะครับปิดท้ายกันด้วยอเลสซานโดร ฟลอเรนซีครับเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวานะฮะ status เริ่มต้นที่ 91 ครับแล้วก็ไปตันที่ 94 นะฮะการ์ดใบนี้อายุ 28 ปีนะครับแต่ว่าเขาสามารถยืนได้หลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับดูจากตำแหน่งที่สามารถเล่นได้ไปจนถึงหน้าต่ำพระเจ้าประคุณรุนช่อง <laughs> โอ้โห เล่นได้หมดนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางตัวรุกนะฮะตัวรับซ้ายขวานะครับแต่ที่ถนัดที่สุดก็น่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งขวานี่แหละนะครับเกมรุกอยู่ที่ 83 นะครับ Finishing 81 Kicking Power 92 เยอะมากนะครับสามารถเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาถึงแม้ว่าไม่ค่อยถนัดก็ตามนะครับการจ่ายลูกสั้นอยู่ที่ 84 ครับแต่ว่าโยนยาวโยนไกลอะไรแบบนี้ 90 เลยทีเดียวนะฮะถือว่าจ่ายยาวดีนะครับฟรีคิกก็พอได้นะครับ 89 นะครับ ปั่นโค้ง 85 นะครับ ball control ครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 85 เท่ากันกับการเลี้ยงบอลนะครับ ครองบอลเหนียวแน่น 88 นะครับ แล้วก็balance ร่างกายอยู่ที่ 85 นะครับ speed มีครับ 90 เลยนะครับ ความเร็วนะครับ แล้วก็speed ต้น 93 นะฮะ แต่ว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ แค่ 73 เท่านั้นเองนะครับ จุดอ่อนของเขาอยู่ที่ลูกโด่งครับ heading 75 นะครับ jump 79 นะครับ เกมรับอยู่ที่ 82 แล้วก็ball winning อยู่ที่ 84 ก็คือการแย่งบอลนั่นเองนะครับ การกระตือรือร้นต่อเกมก็ 89 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟลอเรนซี่นะครับ โอเค นี่คือค่าพลังทั้งหมดทั้งมวลนะฮะของนักเตะทีมชาติอิตาลี ซึ่งคาดว่าน่าจะมาในวันจันทร์นี้นะครับ ยังไงก็ลองติดตามรอลุ้นกันดูนะครับ เติมไว้รอเลยนะฮะดูค่าพลังแค่นี้ก็wallet ในบัญชีนี่สั่นพับๆๆแล้วนะฮะ <laughs> โอเค มีอะไรพูดคุยกันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทางฝั่งของผมนะฮะ Rkhat Run แล้วก็รวมไปถึง KID MAI OGG Channel ก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้มาให้เพื่อนๆ ได้ติดตามกันตลอดแหละนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราลากันไปก่อนแล้วนะฮะ ก่อนจะจากกันไปฝากไลค์ฝากแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยคลิปหน้าปะกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมากครับ เติม wallet แป๊บ